หนึ่งอยู่ไหนวะนี่ไงศูนย์หนึ่งอยู่นี่โอ้โหสองตัวเพื่อนมันเพื่อนมันมันบวกกันแล้ว
มา
ลงไปเกี่ยวอะ
ศูนย์หนึ่งแตก
มันนั่งอยู่เนี่ยมันนั่งอยู่เนี่ยมันโผล่ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาแล้ว
โอ้
เออมันรูดวะปอนตายเหรอ
โดนหัวป่ะ มา
เฮ้ยนี่มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนเอาปอนนี่หว่า
หัวแตกไม่ตาย
ปอน มอง
อุ้ย ได้เหลือหนึ่ง
โอ้มันขึ้นมาปอนปอนมันขึ้นมาปอนเออเกือบตาย
เริ่มมันอีกเริ่มมันอีกโอ้โหเกือบตายกูอยู่นอกหน้าต่าง
ไหนไหนไหนเพื่อนมัน ใช่เหรอ
อย่ามองตรงไปอะมึงเห็นไหม
ปอน
เมื่อเช้าโดน
ได้
เมื่อเช้าโดนฝรั่งรุมวันนี้มาโดนฝรั่ง
ไม่ตาย
ฝรั่งลุม
เอ้ย เอ้ยยังอยู่ในบ้านปะเนี่ย
อยู่อยู่กับปอน ไอ้นัท
เออไอ้กูกูกู
ไอ้นัทเข้ามานะเข้ามาไอ้นัทหลังนัทหลัง
เออโดนยิงหัวแตก
โคตรแมนปอนดักทางขึ้นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูมา
เฮ้ยเกิดในบ้านเว้ยใกล้ๆเว้ย
ปอน ตายปะน่ะ
เกิดจะไปสัตว์
ตายปะเฮ้ยไอ้
กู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 
เหี้ยสะพึงเลย
ไอ้บอลหายไปไหน
ไอ้กระสุนกูหมดอ่ะแป๊บหนึ่งว่า
นี่ไง
ไหนเอา
หายดอกดิ
มา สามสหาย
ไม่ได้แล้วแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยหลังบ้านหลัง
สามสหายสกายตึก
หลังบ้านหลังบ้าน หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านไอ้ปอนหลังบ้าน
ไปไหนแล้ววะอุ้ยอุ้ยสวนว่ะ แม่งสู้เว้ยแม่งจะตายเว้ยแม่งจะตาย
ไหนวะ
โอ้ยกระตุกมันอยู่ทันเลย แป๊บนึงไปเปิดกล่องฟีฟ่าก่อนใจเย็นๆ
โอ้โห เล่นรัดยังมีอารมณ์เล่นฟีฟ่า ไหนวะมากูดักประตูเอง
โอ้ยใครยิงกัน
ยังไม่มาแถวเราเลย
เว้ยเอ้ยเอ้ยไอ้พอนพอน อุ้ยหัวยืดหัวยืด
ยิงอะไรกัน
เอ้ยมีคนมาอยู่ข้างล่างมีคนเดินอยู่ข้างล่างอุ้ยอุ้ย แล้วยิงตรงไหนวะ
นี่ไงมาขึ้นมาแล้วเนี่ย มาขึ้นมาแล้วเนี่ย ไอ้แบดดักเอาวันเอาวันเอาวันแบดดักมันจะตายมันตายมันตายมันจะตายแล้วกูจะตาย
อุ้ยเอ้ยข้างล่างบ้านสองคน
ตายปะ แมดเนสว่ะมาขึ้นมาแล้วมาขึ้นมาแล้วแป๊บนึงขอ
สายหนึ่ง ยังมีอีกนี่มาศูนย์หนึ่ง เออเรียบร้อยบ้านโดนยึด
แป๊บนึงขอ กูได้แบบเดียว เปิดกล่อง
มาแล้วใครวะเนี่ยไอปอน ไอปอน
ได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ
มันยังมันยังเออเออเออ
โอ้ย
โอ้โหสู้ไม่ได้เลยเหรอวะเนี่ย ฝรั่งโหดจริงฝรั่งโหดจริง
ไอ้ตัวนึงอยู่นี่
พลังโหดจริง
ตัวนึงแตก อ้าวไอ้เหี้ยมีสองศูนย์หนึ่ง
มีสองศูนย์หนึ่ง
สองศูนย์หนึ่ง
สองศูนย์หนึ่ง
เหี้ยเกิดจะมีสามศูนย์หนึ่งแล้วมึง
ไอ้ศูนย์หนึ่งมึงตาย
เข้าไปคุมบ้านละ
อืมเห็นชื่อไอ้บอล มาเปิดเสร็จแล้ว
เฮ้ยกูเกิดในบ้าน
โอ้ยแตกหัวกู เออแตก
เฮ้ยมีคนอยู่บนกล่องเว้ยกล่องแดงอ่ะ
ตัววะ
กูมาติดเลยตรงต้นไม้ เราแมน พวกมึงดับกันแล้ว
กูหนักหน่วงอยู่แป๊บนึงหนักหน่วงอยู่
ยิงไม่โดน
โอ้โหแม่งแม่นจริง แม่งโดดยิงเลยอะ
อยู่โซโนบ แมน หลับไปอีกหนึ่ง หลับไปอีกสอง
คุมบ้านเดิมไหมเนี่ย
อยู่อยู่เอ้ยเอ้ยใครเนี่ย
เอ้ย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 
เอ้ยแม่น้ำแม่น้ำมาจริงหลังครูสองสองสองทางสองทาง
นี่ไงมันอยู่นี่
มึงเข้าไปได้ดิ
เอ้ยมันเข้ามา
เปิดตัวให้กูวิ่งเข้าหน่อยอุ้ย
มันเข้าไปในบ้านแล้วไอ้เฮ้ยมันขึ้นไปข้างบนแล้ว
ใช่เหรอกูไปกูเข้าข้างในละ กูวิ่งเข้าบ้านมา โดดขึ้นมาแล้วกล้วยกล้วยมาอยู่นี่กล้วย กล้วยมันจะตายกล้วยมันจะตายแล้วกล้วยกล้วยมันจะตายแล้วกล้วย
นี่ไหนวะ
นี่ไงโดนหัวตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยตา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 ย
ยิงหัวไปนัดหนึ่ง
นี่นี่ทางนี้ทางนี้เฮ้ย แป๊บนึง
โอ้ใครใครขึ้นมา
เฮ้ย โอ้ยศูนย์หนึ่งขึ้นมาได้ไงวะ เอาไม่ใช่
เอฟ แอลเอ ไม่ใช่ศูนย์หนึ่งจะตายแล้ว
ไม่ใช่ศูนย์หนึ่งนี่
วิ่งกับมันอยู่เลย
เฮ้ยฝรั่ง ตาย คนเต็มเลย
มาตายมาตายมาตายกูอยู่ในบ้าน
ไอ้ ไอ้ปอนไอ้ปอนไอ้ปอน
โคตรโคตรเยอะไอ้ปอนอยู่ไหนวะ
เหี้ยอยู่ข้างใน
เฮ้ย เฮ้ย
กูเกือบตายเมื่อกี้
กูเข้ามาก่อนกูมือ
วิ
กูอยู่คนเดียวแหละกูเหงามากเลยแหละ
เอาเฮียนัดด้วยมา
อ่ะไอ้ปอนนี่เต็มเลย
เข้ามาเร็วกูอยู่คนเดียว
โอ้เข้าไม่ได้
อะไรโอ้โห
มหากาพย์ศพเต็มบ้านเลย ไอ้ปอนน่ะไอเดียปอนไอ้กล้วยอ่ะ
เหี้ยกูอยู่
เดี๋ยวดิ
ปิดประตูก่อน
วันนี้
ใครเนี่ย มันจะตายแล้วปอนมันจะตายแล้ว
หัวยืดหัวยืด
ปอนหัวเยอะเลย
แตก
ปอนมีตัวอื่นเฮ้ยใครเข้ามา
เฮ้ย กูกูกู
เร็วๆรีบเก็บอะไรให้พร้อม
เฮ้ยมีคนอยู่ในบ้านนั้น ตายตายตายปะ
ไม่รู้
ตายตายตาย
เฮ้ยมัน มันโดนหัวไปนะเว้ย
ไม่รู้สิ
มีคนมามีคนมา
ตอนนี้หาแล้วลูกกระสุน
เฮ้ยมีคนเข้ามา มีคนเข้ามามีคนเข้ามามีคนเข้ามา
แตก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 แล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน ตายแล้วเหรอ เฮ้ยมันมาอีกมันมาอีกมันมาอีก
มาอีก
โอ้โหกูติดอะไรวะทำไมตัวกูเดินเนิร์ดอ่ะ
ปอนใจเย็น
มันหนึ่งฟีฟ่ากูไม่ยอมปิด
ตายยังอุ้ย ตายตาย
โหเยี่ยกูออกไปยิงนอกเจอข้างนอกยิงเลย
ขึ้นโดน ขึ้นบนขึ้นบนเอา ตายหมดแล้วเหรอวะ
เออ
มาแล้วกูมาแล้ว กล้วยในมึงปะวะอุ้ยสไนยิงกูแป๊บนึง
อุ้ย
มีตัวอยู่ข้างล่างอ่ะกล้วยเนี่ยเนี่ยไอโซเนี่ยไอโซเนี่ย
ไหนวะ
โซอยู่ห้องข้างใต้บันได ไอแมนเดย์เข้าไปแล้วไอ้เหี้ยเข้าไปเยอะมากกล้วยกล้วยแมนเดย์ขึ้นไป โอ้ตัวข้างล่าง
โอ้ยกูยิงมันรัวๆเลยอะ
มันมีตัวช่วยมีเพื่อนช่วยเยอะ มาเต็มเลยพวกแม่งอ่ะ
แต่กูยิงไว้ยัดหัวเลยนะ
เออเพื่อนมันช่วยเยอะเลย
ตายแล้วโตตายแล้ว
อย่างไร
เนี่ยแมนใจเย็น
กูยิงแม่งอย่างกะยัดหาเป็ดเฟ่เถอะ
กูกูโอ้โอ้
มีคนอยู่ไหนวะเนี่ย
ไอ้แมนใจเย็น
กูกูกูคุมบ้านแล้ว
ใช่อ่ะ
โอ้โหมันอยู่ข้างหน้าไอ้ปอนคุมบ้านอะไรอะ
อ้าวเฮียตกใจสัตว์
คุมแต่ข้างในไงสัตว์
เฮ้ย กดยาไม่ได้อันหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยปอน ข้างบนข้างบน
ยูโซโน
อ้ว โอ้โหย
มาแล้วกูมาแล้ว
โอ้ยโหด
พวกตามหมดแล้ว
เออ
กูตาย
กูว่าตาย มันยึดบ้านเราไปแล้วไม่ได้เอ้ย
กูนะวิ่งเข้าไป
ไอเอิร์ธนี่มา เดี๋ยวกูเก็บตัวข้างบนนี้ก่อน
แมนเนตายอุ้ยเอ้า เอาตายคู่
นี่ไอตัวนี้ไอตัวนี้ไงที่แม่ง
กระตุก แมนเนตตายแล้ว
ที่มันตะไนหลอยพวกเราเนี่ยไอตัวเนี้ยตายไปดิมึง
แมนเนตตายแล้วเว้ย
ดู
อ๋อเกิดข้างๆบ้านใครวะเนี่ยแมนดาร์กูโดนยิงห่วงไป <laughs> เข้ามาเข้ามาเร็วเข้ามา
เลื่อนไม่ลดเลื่อนไม่ลด
กล้วยไม่มีใครเลยปิดประตูยัง
ไอ้มาแล้วมาแล้ว
กล้วยมันจะมาอะไรสัตว์ปิดประตูอัดหน้า
เออ
ใครวะเนี่ย
ไอปอนเหรอ
ไอ้ปอนนี่มาช่วยปอนกัน
ที่กูยิงไม่โดนเลยว่ะ
ไอปอนไม่ตายไปแล้วเหรอ
ตายแล้ว
ตายไปแล้ว
นี่ไงตายไปดิมึง
โอ้ยใครอยู่หลังม่านเนี่ยไอ้แมนเนต ใจเย็นๆเดี๋ยวกูมาใหม่แป๊บ
เฮ้ย ขึ้นมา
แตกแตก
ขึ้นมา ไอปอนนี่หว่า
เฮ้ย
หืม
ปอน
มันเข้าไปแล้วกล้วยกล้วยมันเข้าไปแล้ว
โอ้ยปอนใจเย็น หนักหน่วงอยู่
มันตายมันตายมันตายอุ้ยกูโดนยิงหลัง คิดว่ายืนยิงกันเป็นอะไร
เฮ้ยดูดูโอ้ยศพศพ มันกระหน่ำบ้านเลยอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้
นี่ใครนักหนาวะเนี่ยมา เฮ้ยกูเสียเปรียบไปเพิ่งแป๊บนึงเออ ไหนจะลอยหลังโอ้ลอยหลังได้เออ เดี๋ยวจริง
พี่เต็มนี่หว่าเฮาอะ เป็นเหมือนเรา
มีคนอยู่บนบ้านไหมเนี่ยพวกเราอ่ะ
โกโกโก
โอ้ยเอิร์ธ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 ตายแล้วเอิร์ธ
บอลเฮ้ยแบดดัง กูกูเข้าแล้วกูเข้าแล้วกูจะตายกูจะตายเลือดเหลือสิบอุ้ยปิดประตูยัง
ขึ้นบนขึ้นบน ยัง
ไม่เข้าไป
เออเออเออ
มาแล้ว
ไอ้ตัวนึงอีกตัวนึงเข้ามาอีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึงจะตาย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 
เฮ้ยเราไปเปิดเฮ้ยเดี๋ยวกูลองเอง
อย่ามันขึ้นมาได้ ปิดประตูคนนึง
มึงดูสุ
เอาแล้ว
ปิดประตูคนนึง
เฮ้ยเอิร์ธบ้านนู้นบ้านนู้นบ้านนู้น บ้านนู้นสองคนบ้านนู้นสองคนบ้านทางงาม
เออมึงดักทางขึ้นอย่างเดียวไม่เป็นไรหรอก
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมีคนมาแล้ว
มาดิยิงให้ตายหมด เป็นข้างล่างยิงหัวกูแต่อุ๊
เออ ตรงไหนวะ
ข้างล่างฝั่งนู้น กดยืนมาดีตอนเก็บของ มันเลยยิงหัวกูดังเลย
โอ้ แตก
ตรงไหนวะทนายยิงตรงไหนอะ
ข้างใน มันคือหลังไอ้นั่นน่ะหลังที่มันเปิดปิดเปิดปิด
หลังโกดังอะ
เออ
จะวิ่งมันให้
หนึ่งนะหนึ่งนะหนึ่งกูเจอ
เฮ้ยนี่ทนายอยู่นี่
โหดอู้ยหลังโอ้โหยิงกู
หลังโกดังวิ่งแล้ว หลังโกดังแตกเออกูเลยแตก มันส่วนกูนัดเดียวแตกเลยโคตรโหด
ทนาย มันยืนแรงหัวกูนานมาก
กูยังอยู่ข้างบนสบายดี
แต่มัน กล้วยกล้วยมีตัวแต่มันจะวิ่งเข้าไป
ไหนวะ
อ๋อนั่นมึงนี่หว่าบอล บอลไหวปะน่ะบอลตาย
โอ้ กูอัดแม่งนานมากเลย
มันตายมันตาย
อ้าว
อุ้ยสองทางสองทางสองทางแต่พึ่งมึงใจเย็นๆดิ ไอ เอฟแอล
กูยิง
เอ โอ้นั่นไงตัวเสือก นัดแอนออกซิเจนมาแล้วนะ
กูยังอยู่ดีอยู่ดี
แตก
ไม่หลับกล้วยทางเข้าทางโกดัง
เฮ้ยมา
อุ้ยโดนสนาย
ถ้ามีบ้านสักหลังอยู่หน้าเมืองนี่สบาย
มันเป็นโกดัง
ตาย
กล้วยเปิดประตูให้หน่อยกล้วยเปิดประตูให้หน่อย
โอ้ย
จะตายจะมายัง
กูวิ่งเข้ามาถึงประตูแล้ว
มาดิมาดิ
ปิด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  ปิดปิด ปิดปิดหัวลั่น
เออมา เฮ้ย เอาเหรอเอาอุ้ยหัวลั่นหัวลั่นหัวลั่น
มันตายมันตายมันตาย
โอเค
โอ้ไม่เยอะมาก
ดูศพในบ้านดิ
เออ ว่ากะอุ้ยหลังบ้าน
มาแล้ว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 
เยอะมาก
เฮ้ยมันมันเฮ้ย
หัวแตกมันหัวแตกแตกของพี่เลยตายเลย ตายแล้วตายแล้วหัวแตกของ
บนเขาเอ้ยบนเขาสามตัว
ล่วงไปหนึ่ง
เออเรื่องหนึ่งเรื่องหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วหลังบ้าน
ยังไม่เห็นอาจารย์ปอนเลย
เออเออ
เออ
หัวลั่นหลับเลย อุ้ยกล้วยมาขึ้นมากล้วยมาขึ้นมา กล้วยโอ้ยโดนหัวมึงพอดีเลย ตายดิ
ตาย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 ยิงบนเขาได้ดิ กำลังมันเลยบนเขาอะมาดิ
หมดเลยเชี่ยโอ้ยโอ้ย
นู่นนู่นอุ้ย อุ้ยเอ้ามันอยู่ข้างหลัง
มาตอนไหนอ่ะ
เออ
โดนหัวแล้วมันไม่ตายจะตายแทน
แบดเดทนะ
โดนหัวโดนตัวไม่ตายแต่ตัวอื่นโดนตีโดนหัว
ไอบอลไอบอล
นี่มันล้างไอ้เหี้ย
ช่วยเออดิเร็ว
กูตาย <laughs> ก็อยู่บนบ้านแหละ มันฟากอะเลือดยังไม่เต็มหรอกผมรูดมาแบบเดียวก็ตายแล้ว
ๆเฮ้ยเฮ้ย
ใครยิงเพื่อนกู
โอ้โหทำไมกูตายวะ
อุ้ยแตก
โดนใครแมนเนตเหรอ
อืม
นี่ไงแมนเนตนี่ไงแมนเนตนี่ไงนี่ไงนี่ไง อึดว่ะอึดผิดปกติแล้วมึงอะ อึดนะฮะเราอะอึดนะอึดนะเราอะ <laughs> ตายแล้ว
เอ้ย
อยู่บนบ้านแล้ว
เฮ้ย
อึดนะเรา
อุ้ยโอ้โห มันยิงทนายสวนกู
ไม่หลับ
เซนหน้าเซนหน้า
เพื่อนกูตายแล้วกูจะอยู่ยังไง
ตับสมอเรื่อยๆเลย เฮ้ยนอกเมืองเต็มเลย ใครแม่งใช้ปืนพกอุ้ยเซนหน้ามึงยิงกูกูจำได้ มึงยิงกูมึงยิงกูกูจำได้ มึงยิงกูมึงตายไปอีกคนนึง อะไรวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยอะไร
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ยขอยืดไปดิ
นี่ก็ได้ด้วยวะ เหี้ยเอิร์ธ
อะไร
ไอ้แมท มึงเห็นตรงหน้าต่างป่ะ
เออ
ไม่ได้แม่งกระโดดแล้วมันก็นั่งแม่งออกไปบนหน้าต่างอ่ะโคตรเหี้ย
ออกได้ออกได้ออกได้ทำได้
ได้ พี่รู้เลยบอกได้
แม่งก็เด็ด เอาเรื่อง
ใครบวกมันมามันรัก
มันตายมันตายบนบ้านเคลียร์
กูมาแล้วกูมาแล้ว
เออเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยกูกูมันยิงกูแต่มันยิงจากไหนไม่รู้
ใครโดน เฮ้ยนั่นใครเนี่ย ปอดปอดเล่นตีประตู
เหี้ยอะไรวะ มาแล้วใครวะ
เข้ามาแล้วไอ้แมนเนส ไอ้แมนเนสตายเข้าหัวเข้าตัวไป
เฮ้ยเออไอปอนปอน
ฮะ
บนเขาฝั่งนู้นยิงเราอยู่เห็นปะมันจะมีสองคนสองคนนี่นู่นนู่นฝั่งนู้น
อะไรวะ
อู้นั่นไง <laughs> มันเล็งเราอยู่นานแล้วฝั่งเขาฝั่ง
รู้อย่างใคร ประตูก็ไม่ปิดเฮียปอนโดนหลอยฟรี
ใครเป็นยิงกูตามหลังมาวะ
อยู่ไหนวะ
บวกกันกระหน่ำมาก
บ้านนี้เราครองครับ <laughs> นี่ไงอยู่บ้านนี้
ถ้าเล่นบ้านหนูเล่นยากกว่า
เออบ้านนู้นมีชั้นเดียว
อันเดียวไม่ว่าหน้าต่างเยอะ
นู่นมันยิงกันอยู่นู่น
แตก
เอ้าเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยทางทางบ้านนู้นทางนู้นนี่ มันนั่งเลงไอ้สัตว์นั่งเลงไอ้สัตว์
เนี่ยบนบนเขามันยังอยู่เลยนะเว้ยสองคน
นั่งเลงไอ้สัตว์เนี่ยขอยิงมันดิ
มึงยิงบนเขาเลย
เยอะก็เออ โอ้ยโอ้ยเรื่องนั้นเลยกูนานแล้ว
<laughs>
นั่นนั่นนั่นตรงนั้นตรงนั้นเห็นปะ
เออ
มีหลายตัว
เออ อุ้ยโอ้โห เนทนี่ แม่งยิงหลายรอบแล้ว
กูตอน
อุ้ยสามโอ้ยแมนเนสเอาแมนเนสก่อน เอาแมนเนสก่อน
อะไร
เอาแมนเนสไม่ไม่ตายกับวะ แมนเนสตาย สบายกู อุ้ย เหลือสาม ปั๊มยาไม่ได้โอ้ย
ทำกู
มาแล้ว มาแล้ว
เข้ามาแล้วนะเข้ามาแล้วนะ
กูกูอันเนี้ยกู
กดเปลี่ยนแม็กแล้วเปลี่ยนอีกแล้วเนี่ย
ไหนว่ามันอยู่ไหนกันหมดเนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่โอ้โหเต็มเต็ม นั่นนั่นตรงบ้าน
เฮ้ย ไป
โอ้โหมันมันแบบแน่ๆตรงเนี้ยตรงเนี้ย
โอตัว
เต็มเลยว่ะ
ความจับ ศพหายไปไหนหมดวะ
ใครหัวแตกวะ
หัวมึงแน่
ไม่
กูกดยิงไปโดนหัวมึง โอ้ย double หัว
อุ้ย
แคกแคกแคกหลับเลย
เฮ้ย เหี้ย
ไอบอลตายในนั้นแน่เลยในบ้านนั้นอะ
อืม
ไม่รู้อะแต่เมื่อกี้กูยิงแต่
ไอ้แม่งแม่งปิดประตูหมดเลยเว้ย เฮ้ยมันพูดอะไรวะ
ไอ้เลิกเฮ้ยหลังบ้านมา
เอิร์ธ เอิร์ธหลังบ้านเล็งอยู่หลังบ้านเล็งอยู่
มันเน็ตล่วง
นี่ปอนป่าวะเนี่ย
ใครเขายิงอะไรวะ
โอ้ยเหี้ยยิง มันน่าเหี้ย
มันยืนเล็งมันยิงมันดีมันจะตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวยาหมด
ไอ้มึง
เอ้ยมึงดูดิ
เอ้ยเอ้ยมันนั่งเล็งอีกแล้ว
เออ
โอ้ย ไอ้แบดเดดไอ้สัส
เออ พอแม่งจะยิงได้แต่ทีแม่งเยงเลงโคตรนานอ่ะ
ว่าเขาเรียกว่าความแม่นยำจะเพิ่มขึ้นไม่รู้อ่ะ
ยิงยากไอ้เหี้ย เดี๋ยวมันกระตุก
อัตราความแม่นยำ แต่พวกมันไม่กระตุกนะ
เพื่อนเรา
เอาไอ้ปอนนี่หว่าเฮ้ยปอนอุ้ยปอนปอนอยู่ไหนปอนเอาไปดิปอนเนี่ย ปอนทีมันเนี่ย
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเลย
มันออกมานอกแล้วมันปิดประตูขัง มันอยู่ไหนวะนู่นนู่นมันแทนนู้นแทนนู้น ปอนเอามาดิปอนเอานะ มันเป็นไหนวะ
กาดแม่ง
ปอนเซอร์ไพรส์แล้วมึง ว่าแล้ว มันตายปอนกลับไปหากล้วยดิ
อุ้ยจะหลุดจะหลุดแม่งแป๊บนึงมา
โอ้โอ้คมจัง
ไอ้แมนเนสอีกแล้วโอ้โหแมนเนส
ไอ้ปอนปอนปอนเข้าในเร็วปอนเข้าปอนเข้า
เฮ้ยแมนเนสอยู่บ้านผมเว้ย
บ้านโน้นนะเว้ย แมนเนสอะ
แล้วอะไรวะ
บ้านไอ้ที่หลังคาไม่หลังคาไม่สมประกอบ
กูเองกูเองเดี๋ยวกูฆ่ามันเอง
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
นี่มันขึ้นมาแล้วเนี่ยเฮีย
ตายตายดิต้องตายดิ
หน้าหีกูตาย
อึดนะ อึดนะ ยอมรับเลยว่าอึดมาก
ตายไป
ตายละ อึด อึดอะอึดผิดเป็นคนอะ
เฮ้ยหลังบ้านเฮ้ย
เห็นแล้ว โดนหัวโดนหัวตายโดนหัวตาย
อ้าวทำไมเงียบเงี้ยเฮ้ยมาแล้วหลังบ้านนู้น โอ้โหทำไมมันยิงแม่นจังวะ
โดนตัว โดนตัวหลบแล้วเอากล้วยหลับอ่ะ
เออโดดแม่งยิงหัวทีเดียวเลย
เอาหมอให้แม่ดานไปเอาวันนี้ แม่ดานไปเอาวันนี้
ไหนว่าแมนนักอยู่ไหนเอ้ยมันอยู่ไหน
นั่นใครไอ้กล้วยมาเร็ว กล้วยเร็ว
เฮ้ยหลังบ้านเอิร์ธ
กล้วยอุ้ย
นี่นี่
หัวแตกหัวแตกหัวแตกแล้ว
โหไม่
หัวแตกแล้วหัวแตกแล้วมึงหัวแตกแล้วมึงไม่หลบได้แล้วดึง อึดนะแล้วหลังก็ยิงกูด้วยนะ ไม่บวกกันอยู่หลังบ้านอะ ว่ามันเป็นชีวิตว่ามันเป็นชีวิตเกิด
โอ้โหแม่งยิงเข้าหัวเลย โหยิงเข้าขามัน เรามา
มีหัวเอาหัวไอ้ปอนดีกว่า
ว่าเรามารวมตัวกันก่อนไหม
ปอนอะชอบวิ่งหนี
หาที่รวมตัวดีกว่า
เฮ้ยแมนเนสแมนเนสตามไปปอน
โอ้ยเฮียตกใจเฮีย
มันตายมันตายมันตาย หรือว่ามึงไปเชื่อเชื่อดิเอาไม่ใช่
แม่งมาแบบเป็นเงามืดเลยเฮียแม่งมา
ใครอยู่
มันอยู่ข้างบนมันอยู่
ไม่รู้ตัวหลายรอบเลย
ยิ่งยิ่งกว่าแมนดาอีกฮะ
เฮียแม่งมืดเลยสัตว์นิก้าเลยเฮีย
วิ่งตามหลังไปกูว่าเอ้ยชื่อไอ้ปอนตอนแรกมาว่าเปลี่ยนชื่อไอ้สัตว์เอ้ยพีพี
นิก้าแมนเฮีย
เก้าแบบตายตายตายเหลือคนนึงเหลือคนนึงไอ้ปอนยืนยิง ปอน ปอนเราอันนี้ตายแล้ว
ชมมา
เออขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยวปอนด้วยไอ้เขียน ปอนเล่นเคาน์เตอร์
เฮ้ยมึง มึงดูมันไปยิงกันตรงนู้นแล้วเว้ยมึงเห็นปะ นู่นอ่ะ
น้องเมืองเรา
ว่า มันมันเกิดไงเกิดข้างเมืองแล้วมันเจอกัน
เดี๋ยวมันก็มา มึงก็หยิบอะไรพวกมึง
เฮ้ยหลัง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 เข้าหลังเข้ามาหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
ดักทางขึ้นดักทางขึ้น คิดพอลงไปอีกแล้ว
เออแล้วก็ชอบหนีไป
หนีเหี้ยกูแอบข้างล่างไอ้สัส
จริงไม่ตายเพื่อนกัน
กูอย่ายิงกูเนี่ยบักอีกแล้วอ่ะวิ่งไม่ออก ปอดมันมาปอดมันมาแล้วปอดมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
เฮ้ย โอ้ย
ตายมาตายเหรอ
เอาเหรอ
ไปปอดอีกตัวนึงมาอีกตัวนึงมา ตายตายปิดประตูปิดประตู
ไอ้สองคนนี้จำได้เป็นแม่งเป็นพวกกัน
เออไอ้เหี้ยทางล่างนั่งเล็งมันนั่งเล็งมันนั่งเล็งมันวิ่งไปแล้ว
ไอไอไอแมนเนสเปล่าวะเนี่ยคนเนี้ยนั่งเลงเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้
ดังเลง
เสียงเปิดไม้ตียุงตีพื้นน่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วดักทาง
<laughs> ว้า เออ
ไปไป
ว้า
พวกมึงเป็นอะไรกัน
ไป ไป
Fuck your neck.
เฮ้ยมันมาแล้วปอนมันมาแล้วปอน ปอนดักปอนดัก ปอนมาดิมาดิ อยู่ไหนวะ
ไปยังไงไงเป็นคนมา
เออ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยมาเข้ามาแล้วมาเข้ามาแล้วไอ้นั่นไอ้นั่น
แม่เด็ดแม่เด็ด
ไอแมนเนส
เหี้ยเห็นว่าแม่งนั่งย่องอย่างเงี้ยจึ๊ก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 ไอ้สัส
ปิดประตูแล้ว เจ๊กเจ๊กเจ๊ก
สัตว์เน้นโก้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันมาแล้วอะไรแล้วอะไรแล้วไอพีวีไอสัตว์ไอดิก้าไอดิก้าไอดิก้าตาย
เอ้ยมีคนนึงกูยิงปืนพก มาแล้วมาแล้ว
แมนเนสไอแมนเนสไอแมนเนส
แมนเนสเดี๋ยวมึงแมนเนสเปิดประตูเปิดประตู
ตายปะ มันเปิดประตูมาเปิดประตู
เออ โอ้กูตาย
โอ้ โหหลี ตายปะ ตายแล้ว
มันตายยังวะ
ตายปะ
มามีคนมา
กูดักตรงหลังประตู
กูกู
เหรออุ้ย
เออ เออเอ้ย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 
เหี้ยยิงหน้ากูไอ้สัตว์
เฮ้ยเออบ้านนู้นบ้านนู้นโอ้ยหัวแตกไอ้เหี้ย
เออ
กระสุนหมด
มัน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 หัวแตก
เฮ้ยมามา
ไม่คนเอ้ยแม่งโคตรนิ่งอ่ะ
หากระสุนก่อนได้แล้วได้แล้ว
ตายตายตายไปดิ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เปิดเข้ามากูกดปิดแล้วกูยิงมันเลยวะ
เอ้ยมีคนหนึ่ง
มูราจาสติก
บอลออกไปแล้ว
สัตว์กระทิงหลุดกระทิงหลุด
อยู่ไหนวะ
กระทิงหลุด
แมนเนตายตัดกลับบ้าน กลับบ้าน
กระทิงหลุดกระทิงหลุด
เออ
ไอ้กระทิงหลุด
เปิดประตูเปิดประตู
เฮ้ย นั่นไข่อ่ะ
สัตว์อยู่น้ำอ่ะ
กูก็หิว
ยืนไว้ก่อน ผมมา
เฮ้ยปวดเยี่ยวว่ะเดี๋ยวกูมา
เฮ้ยมันจะมีคน ตาย โอเคครับวันนี้ก็พอแค่นี้